ชาวภูเก็ตและนักท่องเที่ยวแห่เช็คอินถ่ายรูปบันไดหน้าวิลล่ารู้จุดเกิดเหตุหมอสาวถูกฝรั่งทำร้ายกลายเป็นแลนด์มาร์คใหม่ เมืองภูเก็ต จากกรณีแพทย์หญิง โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง ในจังหวัดภูเก็ตโดนชายชาวสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งเป็นผู้เช่าวิลล่าที่มีด้านหน้าติดกับชายหาดยามูมเจ็ดตปากคลอกอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตทำร้ายร่างกายระหว่างนั่งดูพระจันทร์จนเกิดกระแส วิพากษ์วิจารณ์ไปในวงกว้างตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น พบว่าตลอดทั้งวันนี้ สอง มีนาคม มีนักท่องเที่ยวและชาวบ้านที่อยู่อาศัย ในพื้นที่ตำบลปากคลอกและพื้นใกล้เคียง ได้เดินทางมาถ่ายรูปถ่ายรูปเช็คอิน พร้อมกับนั่งบันไดจุดเกิดเหตุที่แพทย์หญิงถูกฝรั่งทำร้ายร่างกายจนกลายเป็นอข่าวดังระดับประเทศ โดย Facebook Fanpage ศูนย์ข้อมูลภูเก็ตภูเก็ตอินโฟเซ็นเตอร์ได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่าจุดเช็คอินใหม่ของจังหวัดภูเก็ตที่กำลังฮอตที่สุดในประเทศไทย ปลอนั่งระวังหลังด้วยระวังเกิดอุบัติเหตุคนสะดุดล้มอีก ทั้งนี้บริเวณข้างบันไดจุดเกิดเหตุ ได้มีการติดประกาศคำสั่งให้รื้อถอน ในส่วนของแนวบันไดที่รุกล้ำชายหาดออกไป ภายในระยะเวลา สามสิบ วัน นับตั้งแต่มีการปิดประกาศ ซึ่งได้มีการปิดประกาศไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด